สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เวลาที่สองเฒ่า
จะไป
ไปเล่าเรื่องอีกแล้วค่ะ ติดตามนะคะ
ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
สองเฒ่ากับทีมปุ๊บปั๊บทัวร์วันนี้ จะพาท่านชมบรรยากาศแห่งความสนุกสนานของ Best Way Resort หลังจากที่เราซื้อ อาหารเข้ามารับประทาน ทางรีสอร์ทจะจัดโต๊ะไว้ให้เรานั่งมีที่สำหรับให้เราได้ สนุกสนานปาร์ตี้กัน นับว่าเป็นโชคดีที่เราได้พบกับ คณะจากอำเภอเลิงนกทา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บอกให้พวกเรา ร่วมสนุกสนานร้องรำทำเพลงได้ เราจึงมีโอกาสได้ สนุกสนานกัน และก็ถือโอกาส มอบรางวัลให้กับนักร้องตัวเล็กๆจากอำเภอเลิงนกทา เชิญชมคลิปครับ
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องของ Best View Resort นะครับ ห้องพักก็ ถือว่า โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแห่งการปาร์ตี้กันดีกว่า ด้านนอกครับ ไปกันครับ ที่มองเห็นอยู่ด้านหน้านั้นครับ เป็นที่รับประทานอาหารเช้าในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปดูกันนะครับ ด้านนี้เป็นบรรยากาศรอบนอกของที่พักนะครับ ก็มีแสงสีก็ถือว่า ไม่มืดไม่น่ากลัวนะครับ ก็ โอเคนะครับ ทุกคนก็ต่างเริ่มทยอยเก็บข้าวของเข้ามา เดี๋ยวสักครู่เราก็จะไปนั่ง รับประทานอาหารกัน เดี๋ยวไปชมบริเวณที่ เรา จะนั่งรับประทานอาหารกันนะครับ ก็มีแสงสว่างที่ เห็นพอสมควร หลังจากที่เราซื้ออาหารจากตลาดบ้านช้าง ท่าช้างเสร็จนะครับเราก็ เอามาจัดบรรยากาศในการ นั่ง กินกันตรงนี้นะครับเครื่องดื่มชูกำลังก็ มีบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นธรรมดาของการ เดินทางและการพักผ่อน เพื่อให้ได้อรรถรสของชีวิตนะครับ หิ้วมาแล้วครับครูอู หิ้วมาแล้วนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราก็จะเริ่ม รับประทานอาหารกันความจริงมีเสียงเพลงประกอบนะครับแต่คิดว่าคงเปิดไม่ได้นะครับ หลังจากที่เรารับประทานอาหาร อิ่มหนำสำราญนะครับ ทาง คณะจากอำเภอ เลิงนกทาจังหวัดอำนาจเจริญบอกว่าพี่ๆครับมาร่วมสนุกสนานกับ พวกผมหน่อยนะครับ ก็ไม่ปฏิเสธนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย ครอบครัวชาวขุนทดนะครับแล้วก็ ดาวเต้นของเราทั้งหลายทั้งปวงไปไหนต้องเต้นนะครับคณะนี้ต้องเต้น แต่ว่าด้วยลิขสิทธิ์ของเพลงนะครับผมคงไม่สามารถที่จะ เปิดเพลงมันๆให้ ท่านได้ฟังได้ก็ ดูแค่ภาพประกอบกับเสียงเพลงที่เขาให้ฟรีๆใน YouTube ไปกันแล้วกันนะครับก็สนุกสนานกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับทีมนี้ถึงแม้ว่าเราจะ ล่วงเลยวัยเกษียณมาหลายปีแล้วนะครับแต่เราก็ยัง สร้างบรรยากาศได้ไม่ตกยุคนะครับไม่ตกยุคสนุกสนานเหมือนเดิมครับนี่ครับพี่น้องจากอำเภอเลิงนกทาของเรานะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของความ สนุกสนานท่านก็เดินทางมาจากระยองนะครับ ซึ่งในพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปที่ จังหวัดระยองถือว่า สวนทางกันนะครับ ก็มาสร้างบรรยากาศยามค่ำคืน สนุกสนานด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อย่าเอาไว้หลายเอาธรรมดา
บอกไว้ มันเกิดขึ้น
ไม่ไง ไม่ไง
ตรงนี้แจ่มครับแจ่มมาก
เมื่อสวเหนื่อยครับ ก็จะเป็นนะครับ ที่จะต้องเปลี่ยนเพลงให้ ช้าลงนิดหนึ่งนะครับก็ช่วงนี้ กำลังหาเพลงที่ให้เหมาะสมกับวัย ไม่เหนื่อยจนเกินไป เริ่มสนุกสนาน กันได้อีกครั้งครับ เมื่อเพลงได้บรรยากาศได้ สวทั้งหลายก็ สนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะครับ ลืม ว่าตัวเองนั้น อายุเยอะแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ดูแล้ว พวกเราก็ยังมีความสนุกสนานกันอยู่นะครับ คนถ่ายเองผมซึ่งเป็นคนถ่ายก็ มีความสุขมีรอยยิ้มกับทีมงานไปด้วย ก็ดูสเต็ป ดูลีลาของแต่ละท่านกันแล้วกันนะครับว่า มีความสนุกสนานขนาดไหน เสียดายเปิดเพลง ไม่ได้นะครับ กลัวโดนจับลิขสิทธิ์ ก็เดี๋ยวผมหาเพลงให้ ชดเชยอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เมื่อถึงคิวของนักร้องจากอำเภอเลิงนกทานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ เรื่องเสียงนะครับ พวกเราเองทีมปุ๊บปั๊บทัวร์ก็ ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ เราก็ช่วยกันเป็นหางเครื่องให้ แล้วก็ช่วยกัน บันทึกภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งปุ๊บปั๊บทัวร์ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ เลิงนกทานะครับ ก็ สนุกสนานร่วมกันนะครับ ก็ร้องเล่นเต้นกันไปกันเรื่อยๆนะครับ ดื่มกินกันอย่างสนุกสนานนะครับ มิตรภาพและความสัมพันธ์ เกิดขึ้นได้เสมอนะครับ ทุกคนก็ มีความสุขครับเมื่อมีเสียงเพลงเมื่อมีการ ท่องเที่ยวมีการพักผ่อน นะครับ ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีที่เราได้ สานสัมพันธ์กันนะครับ ความสนุกยังไม่หยุดนะครับ เมื่อมีนักร้อง สุภาพบุรุษแล้ว ก็ต้องมีนักร้องสุภาพสตรีจากอำเภอ เลิงนกทา ฝ่ายพวกเราก็ ช่วยกันเป็นหางเครื่อง ก็ยังสนุกสนานกันเหมือนเดิมนะครับ สนุกกันไปเรื่อยๆ ฝ่ายร้องก็ร้องไปฝ่ายเต้นก็เต้นไปเรื่อยๆครับ
ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ